ใครที่ไม่มีพื้นฐานเลย ไม่เป็นไรเลยค่ะ มาที่นี่มาถึงปุ๊บคุณรู้ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชญธิดานะคะ นามมุนน้อยเอ่อชื่อเล่นกีตาร์ค่ะอาศัยอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ บ้านอยู่ขอนแก่นนะคะเอ่อมาเรียนที่สถาบัน T B C นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ เรียนทำเล็บค่ะทุกคน มาเรียนทำเล็บเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะ ในการที่จะเอาไป เอ่อทำร่วมกับงานประจำนะคะ เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง ด้วยพื้นฐานแล้วนะคะ ในเรื่องของเล็บ เป็นลูกค้าอย่างเดียวค่ะ ไม่ไม่เคยทำเล็บเลย ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยนะคะอ่าฮะเราเป็นลูกค้าอย่างเดียว พอได้มาที่นี่ก็คือได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ ไม่ว่าจะในเรื่องของเนื้อสีนะคะ วิธีในการทำนะคะ ไหนจะมีตัวต่อเนาะต่อเล็บด้วย เพ้นด้วยนะคะ รูปแบบนะคะที่ครูสอนมา ก็ทุกอย่างมันสามารถเอามา ปรับใช้เพิ่มเติมกับกับไอเดียของเราได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ได้ เน้นๆเลยคือวิธีการนะคะ วิธีการในการทำอะไรอุปกรณ์แบบไหนใช้กับงานอะไรนะคะ กับเทรนด์ที่มันมาใหม่นะคะ ถ้าเรารู้ขั้นตอนแล้วเรารู้วิธีการแล้วนะคะ ขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์ เตรียมหน้าเล็บ หรือทำเสร็จแล้วจะต้องดูแลอุปกรณ์ยังไง ดูแลมือลูกค้ายังไง ใครที่ไม่มีพื้นฐานเลย ไม่เป็นไรเลยค่ะ มาที่นี่มาถึงปุ๊บคุณรู้ทุกอย่าง ที่นี่คือสถาบัน T B C หรือ Thailand Beauty Center ค่ะ สาขารังสิตค่ะ อีกมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ ธนบุรีค่ะ สองสาขาในกรุงเทพนะคะ จริงๆเนี่ยอยู่ขอนแก่นนะคะ ก็อยู่ขอนแก่นอยู่ต่างจังหวัด พอเห็น ในเพจแล้วเนี่ย ขอบึ่งมาเรียนที่กรุงเทพเลยค่ะ
Give it to me like.
Why do I try?